แยกมาอีกดอดเลยใช่ครับ เกมแบบนี้วานได้เปรียบอยู่แล้ว พี ทู Pay to win
วันเดียวจบเหรอ
<laughs> ไม่รู้ว่ะเขาบอกแค่ว่ายี่สิบสี่น่าจะวันเดียวจบหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอะ
แพ้แล้วตกแพ้แล้วตกแพ้จับเหมือนแพ้แล้วตกก็เจอกันใหม่เนี่ยหรอ
ไม่รู้ดิแต่เขาน่าจะยี่สิบสี่เป็นต้นไปหรือเปล่าไม่รู้ว่ะอันนี้ไม่รู้ว่ะแต่ว่าหกพันดอลลาร์กูเอากูเอาจัดๆอะเดี๋ยวกูซ้อมผีรอเลยพอใกล้ถึงวันอะ
เดี๋ยวเปิดนี่ให้เปิดนี่ให้เปิดนี่ให้
เปิดตรงสามประตูแล้ว
ผมเปิดบ้านโอ่งอยู่ครับ
ยาอยู่นี่
มึงมึงมึงด่ามึงด่ามึงเอาเวลาที่ด่ามึงไปด่าไอ้ตะวันเลยดีกว่าไอ้เชี่ยเนี่ย
ไอ้คนคุกอยู่นี่ ไอ้เหี้ยมันพังตรงนี้ไอ้สัตว์แย่แล้ว
ได้เจอได้เจอตัวอื่นบ้างแล้ว
ตัวอะไรพี่เอก
คนคุกคนคุก
ช่ำว่ะว่าตัวนี้ช่ำว่ะ
จุดธูปศาลาให้
นาทีมารู้รู้รู้ว่ามาร์ตี้มันไม่ได้ซ่อนแต่บางแต่คือเราเคยเราเคยได้ยินได้ยินนิทานเด็กเลี้ยงแกะปะล่ะเคยฟังปะ
ตอนนี้ต้องรีบเปิดได้ต้องสั่ง ปูอะ
ผมปั่นอันนี้อยู่นะ
เราเคยฟังเด็กเลี้ยงแกะปะ
โอเค
บ้านโอ่ง
วางตะปูข้างหลัง
อุ้ย
โอเค
พัง
มันพังตรงนี้ไปหมดเลยอ่ะ
พังบ้าน
มึงมึงมึง
บ้านศาลา
ใช่ใช่พังไปหมดแล้วพังไปหมดแล้ว
ได้ไอ้เกอร์มึงทักเอามามาไว้ก่อนเดี๋ยวกูหามึงไม่ค่อยเจอมึงทักมาไว้ทักกูมาไว้ก่อนได้ปะ
ครับหนึ่งเม็ดครับกูจะยัดใส่ปากไอ้ตะวันครับ
เฮ้ยมา อยู่นี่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  มันเข้าไปพังหมดเลยว่ะ
มีฮุกแล้วนะครับ หนึ่งนาทีละ ฮุกเลยครับ
ตะปูอยู่ตรงอยู่ในบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตะปูไปปักศาลาให้ นี่อยู่นี่ดึงกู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 
ไม่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วศาลาศาลาได้แล้วหนูสวดศาลาเลยนะเดี๋ยวโดน
โอเคโอเคอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
การทิ้งไอ้เหี้ยเนี่ย
อะไรหลบทำไมหนุ่มหลบทำไมโดนตันไปนะเฟดไม่ได้สิบสี่วิทิ้งไปละ
มันฮุกมึงโดนปะ
โดนโดนโดนมันช่ำมันช่ำนะ มันช่ำนะมันช่ำนะ
โอ้ยฮุกแล้ว
ตรงนี้ได้
โดนปะ
โดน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 
ปิดไว้วางไว้แล้ว
มันน่าจะไล่ตีเสร็จให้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 เจ็บหมดก่อนอ่ะ มันไม่มันไม่ไล่หรอก
ไปแล้วไปแล้ว
ต้องมีคนหนึ่งอย่างที่อย่างเล่นอ่ะ
เอ่อ
ไล่ไล่หวดกับมันไล่ไล่
พังพังพังตู้อยู่ในบ้านใหญ่
ไม่มีคนเล่นนิพาเลยดิเกมเนี่ยประเด็น
เฟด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 
อยู่กับผม
ตันครับ
ต้องเอาต้องดึงมันไว้พี่เอกต้องดึงมันไว้
รู้รู้รู้
ผมกลับมาสวดนะ
ตันได้ปะ
ตันตันตัน ตันอีกตันอีกตันอีกตรวจเลยนะครับตรวจเลยได้ได้
สวดได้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 
ตันอีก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  ตันอีกครับตันอีกตันอีก
ต้องเอาในบ้านวะไม่งั้นแม่งโดนโซนแน่เลยตรงบ้านอ่ะ
ศาลาห้าสิบเปอร์
เฟดเฟดไปไหนไม่รู้ อยู่นี่อยู่นี่ไปศาลาระวังศาลาระวัง
โอเคโอเคหลบละหลบละ
ตะวัน ตะวัน
ตันอีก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 
ตะวันไปแล้วเหรอ ตะวันไปไหนวะ
ดึงผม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  อยู่ตรงนี้ดึงไปแล้วนะสวดได้สวดได้ดึงแล้ว
ผมกำลังจะเข้าไปตั้งในสาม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 ประตู
อยู่นี่อยู่นี่ไม่เอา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 
ศาลาเจ็ดสิบละ
เหมือนจะกลับไปศาลาปะ เฟดเฟดไม่รู้ไปไหนนะ
อุ้ยอืม
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ไม่ได้อยู่แถวเนี้ยแถวศาลาอ๋อโอเค
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไอ้มัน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 ยังไม่ได้ดึงนะมันยังไม่ดึงนะ
ถ้าเฟดอยู่สวดก่อนก็ได้ครับ รอเขาออกดีกว่า ไม่งั้นยาก เก้าเก้าอยู่กับผม
โอเคเก้าเก้าเก้า
โอเค
โอเค
เก้าแล้วหนึ่งใช่ป่ะ
สวดศาลาต่ออยู่สวดศาลาต่อ
กำลังกำลังตั้งในบ้านกำลังตั้งในบ้านอยู่ พี่เอกดึงไว้ตรงกลางได้ปะ
เฮ้ย
น่าจะซ้ำผมแล้วน่าจะซ้ำผมแล้วนะ
ไม่ใช่กูกูขอ กูขอกูขอใช้ยาแล้วนะ
หลุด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 ไม่ไล่ครับ
เขาไม่ไล่เขาไม่ไล่เขาน่าจะตีตี ทิ้งตีทิ้งอย่างนี้แหละ หาน้ำเหนียวหาอะไรไปคอยไล่ตีเขาเล่นเล่นกัน ดึงไว้ให้
ผมวิธียังแตกอะตรงไหนมียาบ้างครับ
อยู่ไหนอะ
มาฮุกพลาดฮุกพลาดฮุกพลาด อยู่ตรงบ้านใหญ่เมื่อกี้
เดี๋ยวผมหายาแป๊บนึง
มามาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อะไร
ศาลาศาลาเก้าเก้าแล้วศาลาเก้าเก้าแล้ว
เอ้ยกดหน้าต่างกดประตูกดนี่ทำไมอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอ้ยเอ้ยระวังนะระวังนะน้องหนูนะเขาเขาไอ้นี่นะไป
โอเคเก้าเก้าเก้าสองแล้ว
ไม่เป็นไรศาลาเก้าเก้าแล้วศาลาเก้าเก้าแล้ว
ไหนไม่รู้นะ
ที่แต่กูอยู่นี่แล้ว
นี่มีตะปูตะปูเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตะปูมาให้
ได้ได้ได้
อยู่นี่ไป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 เหมือนจะไปพี่เอกไปไปแล้ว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 ไปตรงทูบไปตรงทูบไปตรงทูบ
มาตีจะฮุกกูฮุกไม่ได้ไม่ได้ฮุกย้ายยังไม่ได้ฮุกนะ ไม่รู้ไปไหนนะไม่รู้ไปไหนนะ
อยู่นี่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  เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านใหญ่เข้าไปในบ้านใหญ่
อุ้ยไม่ไม่ฮุกพลาดฮุกพลาดฮุกพลาดไปแล้วฮุกพลาดไปแล้ว
สวย
โดนน้ำมนต์ไปโดนน้ำมนต์โดนน้ำมนต์
ส่วนบ้านใหญ่ต่อให้
ตีทู่อยู่ไหนไอ้ตะปูอยู่ไหน
ตัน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 เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้เอาไปแล้วกำลังกำลังตะปูมาให้เอา
อยู่นี่
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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  เดี๋ยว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 ดึงเวลามันให้เวลา
เหมือน
ใช่ใช่
เวลาเนี่ย
เหมือน
ตีตีมันต้องเล่น
เหมือนจะไปกลับไปแล้วเหมือนจะกลับไปแล้วเหมือนจะกลับไปแล้ว
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวยืนอยู่ตรงกลางให้เดี๋ยวยืนตรงกลางอยู่นี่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 ไปไปพี่เอกไปตรงนู้นไปตรงนู้น
เออมันมา
ส่วนบ้านใหญ่ต่อให้
เฮ้ยเจ้ากู
สวดได้สวดได้บ้านใหญ่สวดได้เดี๋ยวบอกให้
เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะ
ไม่กลับไม่กลับอยู่ไหนไม่รู้อะมาแล้วมาแล้วกำลังจะเข้าไปในบ้านใหญ่มั้ง
ไหน
ใช่เข้าเข้าแล้วเข้าแล้ว
ดึงไปยัง
ยังยังยัง เหมือนจะกลับไปนะ
กลับมาแล้วกำลังไปพี่เอกกำลังไปทางพี่
ให้มันมาให้มันมา ติดแต่สิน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 
เคในบ้านสวดได้ในบ้านสวดได้เดี๋ยวเดี๋ยวดึงไว้ให้ดึงไว้ให้
ทุกแล้วครับ
อืมดึงโดน
ตันครับ สวดได้นะบ้านใหญ่สวดได้ตีไม่ต้องเล่นตรงหนูให้
สวดได้สวดได้สวดได้
ให้หนูนาให้หนูนาไอ้นี่ตรงหนูไป
เจ้าผมตายมั้งเจ้าผมตายมั้ง ติดอะไรวะเนี่ย
ไล่ผมไล่ผม
อย่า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 
มานะมานะ
ไหนไหนพี่เอกโอเค
ไม่โดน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 
บ้านใหญ่ห้าสิบเปอร์ได้อะ
โดนไม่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 โดน
ไล่สวดได้สวดได้สวดได้โนนะสวดได้
ไล่ยาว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 
สวดสวด
โอเคเดี๋ยว
ไล่ยาว
ยาวอยู่สวดยาวอยู่
ผมเดี๋ยวผมไปช่วยสวดบ้านใหญ่ ผมได้ยาแล้ว
ไล่ยาวไล่ยาวไล่ยาว
ปิด
กลับแล้วกลับแล้วกลับ
ปิดประตูเลยก็ได้
เฟสเฟสเฟส
แล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ปิดประตูเลยก็ได้
ตีเอายาไปแล้วใช่ป่ะ
ยังยังยัง
ยาอยู่ตรงกลางเมื่อกี้
นี่มามาจากไหนนี้
ยาอยู่ไหนอะพี่เอก
อ้าวมันมีคนใจไปแล้วใช่ป่ะตรงเนี้ย
โอเคไม่เป็นไรหาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวหาใหม่เดี๋ยวหาใหม่
อยู่บ้านใหญ่ครับ
ไปแล้วกลับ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 ไปแล้ว ส่วนบ้านใหญ่ต่อให้เจ็ดสิบเปอร์
ผมมีบอลโล่อยู่อะ
กูกูเล่นได้กูเล่นกับมันได้เลือดกูเต็ม เอ้ยเหมือนอยู่กูตรงกลางเลย
มาหากูปะเนี่ย
เก้าสิบเก้าสิบ มามาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่
ไปไหนก็ไม่รู้
โอเคโอเคโอเคหายาก่อนนะกูหายาก่อนนะ
หาหาเลยหาเลยหาเลย
อยู่นี่
มึงหายาเลยตีมึงไม่ต้องทำอะไรเลย
กลับไปแล้วเอ้ย
ดึงกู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 ตี
ฮุกฮุกพลาด
ดึงไปแล้วใช่ปะไม่โดนใช่ปะ
เสร็จแล้ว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 
โดนโดนโดน
โอเคติดเลยติดเลยติดเลยไล่ติดเลย
ติดตัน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 สองตันสองตันสองตันสอง ตันสามตันสามตันสาม
โอ้โหโดนเฉย
เดี๋ยวติดให้เดี๋ยวติดตรงนี้ให้
ผมมีประคำสามอ่ะ
เหลือบ้านโอ่งอะครับ
ติดแล้ว มันฮุกกูพอดีเลยสัตว์เอ้ย
อยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหน
นั่นแหละอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หนีจะลงน้ำ
หนีแล้ว
โอ้ถ้าลงน้ำตัวนี้น่าน่ารำคาญจัดเลย
อืม อืม อืมโดนไปสามที
ต้องหาน้ำเหนียววะถ้าจะลงน้ำ
โดนไปสามทีนะเต็มเต็มเลยสามทีเต็มเต็มเลย
อะไรประคำเหรอ
เออสามทีเต็มเต็มเลย แบบว่าเข้าเข้าที่หัวเลยอ่ะ
อยู่นี่ ฮุกพลาดฮุกพลาด
เฮ้ยได้น้ำเหนียวสอง
ละลายใส่สินไปแล้ว
อยู่ในน้ำครับ
โอ้ยติดอะไรวะนี่
นู่นเฟดบางนู้นแล้ว เฟดขึ้นไปข้างบนตรงนี้ ไม่อยู่ตรงนี้ ดึงอะไรเพื่อน
<laughs> โดนปลาน้ำใส่
ต้องปาน้ำใส่มันมันเดินไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
เอาไว้มีคนโดดไปต่อย
ใช่โดนน้ำมนต์ไปอีกสองโดนน้ำมนต์ไปอีกสอง
เลือดน่าจะเหลือประมาณสี่สิบห้าสิบ
ตัน ใกล้แล้ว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  นู่นนะไปนู่นนะ
คุณต้นผมมียาครับนี่
ผมขึ้นน้ำไม่ได้เลยขึ้นได้แล้ว เดี๋ยว
ยาอยู่แถวโอ่งเลย
เฟดตามผมอะ ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ
โอเคน้ำเหนียวสอง วางสายสิญจน์ตรงเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ต้องปาคำสามอะเท่านั้นเพื่อที่จะต่อยแบบอีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะไม่ตาย
หนูนาได้ประคำอะไรไปอะ
หนึ่งหนึ่ง
อยู่นี่อยู่นี่มันจะขึ้นทางนี้
น้ำมนต์
ไม่ไม่อยู่ข้างล่างนู้น
ต้องโดดลงไปต่อยเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้ผมโดดลงไปต่อยกันหนูนา
<laughs>
ไม่งั้นไม่ไหวอ่ะ
ตันได้สามเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องรอ
เป็นชาวประมงเหรอเมื่อกี้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับอยู่นี่
ผมลงไปดักมันนะผมลงไปดักมันนะผมลงไปดักมัน
ใช่ใช่หนีหนีหนีไปซอยอื่นแล้วหนีไปซอยอื่นแล้วครับน่าจะไปซอยบ้านใหญ่ อยู่นี่บ้านใหญ่บ้านใหญ่ครับ
อยู่นี่อยู่นี่
ไอสัตว์เอ้ยอ้าวตาย
น้ำมนต์ ตาย
ชาวประมง
คาน้ำไปซะ
น้ำมนต์แปะหลัง
คาน้ำ <laughs> มึงเป็นปลาเหรอ ไอ้สัตว์เออ เป็นปลาใช่ไหม
มันบอกไม่ไหวว่ะ
<chuckles>